หลังจากนี้ อาจจะเกิดการขีดเส้นแบ่งทางการเมือง แบบสุดขั้ว รุนแรงมากขึ้น ระหว่างขบวนการล้มล้างการปกครอง ปีกหนึ่ง กับอีกขั้วหนึ่งคือขบวนการปกป้อง
เพราะคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันไปทุกองค์กรนั่นหมายความว่าไม่ว่าศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาศาลแพ่งศาลอาญาจะต้องยึดบรรทัดฐานของศาลรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญรวมทั้งองค์กรอิสระคือคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับอัยการหรือศาลทั้งหมดทั้งระบบจะต้องยึด คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญแต่ สิ่งที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอด ตอนนี้มีการใช้ ไซเบอร์ทำเปิดสงครามไซเบอร์ไปโจมตี สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของการต่อเนื่อง จากการที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำพิพากษา นะครับที่ชี้ถึงสามแกนนำไม่ว่าจะเป็นไม้ไม่ว่าจะเป็นรุ้งไม่ว่าจะเป็นอานนท์ นะครับเข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะดอกเตอร์ณัฐพรนะครับไม่จบแค่นี้จะยื่นเรื่องในการยุบพรรค ก้าวไกลด้วย
เรียนเลยว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยผมดำเนินการแน่นอนเลยเพราะ พรรคก้าวไกล ขณะนี้เมื่อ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 มีคำพิพากษาอันนี้มาแล้วเนี่ย กกตไม่มีทางเลี่ยงอย่างอื่นเลย
ทำไมคะยังไงอะคะ
ต้องยื่นตามมาตราเก้าสิบสองก็ต้องสนับสนุนสนับสนุนไงสนับสนุนทั้งเงินสนับสนุนทั้งเอาไปประกันตัว ไปร่วมชุมนุม นี่ถือเป็นความผิดชัดแจ้งครับ
อืม
อันนี้อันนี้ต้องยื่นไหมหรือว่ากก
อันนี้เป็น
ไม่
เป็นไปตาม
ตต้องดำเนินการเอง
ต้องยื่นฮะยื่นอยู่แล้วครับตอนนี้ตอนนี้กกตเขารอคำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญวันนี้พอสิบห้าวันคัดถ่ายไปเนี่ย
เอาเป็น
ก็ไปประกอบสำนวนส่งศาลรัฐธรรมนูญได้เลย
คำร้องที่ท่านณัฐพรเคยยื่นร้องยุบพรรคก้าวไกลใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่ครับ อันนี้อันนี้มันก็เป็นผลผลหวังอ่ะวันนี้จะเป็นเหมือนสารตั้งต้นอ่ะที่เราจะช่วยให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุขได้
อืมอืมอืม อืมท่านขาอย่างที่ท่านบอกว่ามีเอ่อพรรคก้าวไกลนี่สนับสนุนเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยไม่เรามีหลักฐานไหมคะ
มีสิครับมีที่ที่กำลังกันศาลจะไม่พิจารณาแบบนี้
อืม
ศาลท่านศาลก่อนพิจารณาศาลท่านอ่านแล้วว่าท่านได้ตามท่านได้ขอเอกสารพยานหลักฐานจากหน่วยงานต่างๆจากจากตำรวจจากสถาบันต่างๆถ้าขอหมด
อืม อืม
แล้วท่านก็ถึงมาสรุปวินิจฉัยว่าเออเนี่ยแล้วกับคำร้องถูกทำไปเนี่ย
อืม อืม
มันก็สอดรับกันแล้วมีเคสผมเรียนได้เลยว่าผมมีแถบบันทึกเสียงเนี่ยมาสองร้อยแผ่น
อืม
ที่ส่งให้ศาลคือเราเราไม่พยานหลักฐานเราผมเรียนได้ว่าแน่นหนามากๆ
อืมอืม โอเคขอบคุณค่ะท่าน
ขอบคุณครับ
สำหรับพรรคก้าวไกล เราเห็นว่าคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญอาจจะส่งผล ผลักให้การหาทางคลี่คลายปัญหาความเห็นแตกต่าง กันทางการเมืองในปัจจุบันนี้ หดแคบลง เพราะหลังจากนี้ รัฐบาลเองก็ตามเจ้าหน้าที่รัฐเองก็ตามตลอดจนกลุ่มการเมืองบางกลุ่ม จะนำเอาคำวินิจฉัยนี้ไปเป็นฐาน ในการกล่าวหาโจมตีการแสดงออกทางการเมืองของ เยาวชนและประชาชนจำนวนมากเนี่ยแบบเหมารวมว่า เป็นขบวนการล้มล้างการปกครอง หลังจากนี้ อาจจะเกิดการขีดเส้นแบ่งทางการเมือง แบบสุดขั้ว รุนแรงมากขึ้น ระหว่างขบวนการล้มล้างการปกครอง อีกหนึ่ง กับอีกขั้วหนึ่งคือขบวนการปกป้อง ระบอบการปกครอง ซึ่ง พวกเราเห็นว่า เป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา นอกจากนั้น กระบวนการยุติธรรมในคดีอาญาต่างๆซึ่งเป็นคดีทางการเมือง ที่ปัจจุบันเนี่ย ถูกตั้งคำถามอย่างกว้างขวาง ว่ามีการใช้บังคับใช้กฎหมายอย่างบิดเบือนหรือไม่เนี่ย ปัญหานี้ ก็จะรุนแรงมากขึ้น
ถูกร้องหรือพยาน ก็เป็นประเด็นอยู่ใช่ไหมครับทีนี้ ก็เป็นเป็นเรื่องที่ปรากฏในสื่อ นะครับสิ่งเหล่านี้เองนะครับในระบบบ้านเราเนี่ย คำวินิจฉัยหลักศาลรัฐธรรมนูญมันเป็นสิ่งที่ผูกพันทุกองค์กร ต้องนำสู่ปฏิบัติมันเสมือนเป็นการเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ ตัวกับผมเองนะครับในฐานะพรรคเพื่อไทยและก็สมาชิกพรรคเพื่อไทยหลายคนที่เราปรึกษาหารือเนี่ยเป็นห่วงก็คือว่า มันจะนำไปสู่ความแตกแยก นะครับ หรือไม่อย่างไรหรือจะมีเหตุบานปลายอะไรไปหรือเปล่านี่เป็นข้อห่วงใหญ่นะครับ
ก็ย้อนกลับไปเพลงเมื่อสักครู่นี้ก่อน นะ ฟัง อ่านเนื้อร้อง แล้วคิดตามไป ในนั้นมีคำว่าเคยอยู่หลายตัว นะ แต่วันนี้เราก็ต้องสร้างสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันให้เข้มแข็งแข็งแรงที่สุด ไม่ว่าจะ ประเทศประชาชน และก็ ทุกส่วนงานที่เกี่ยวข้อง นะภาครัฐภาคเอกชนวิสาหกิจ ประชาชน จะต้องมุ่งมั่นในการที่รักษาแผ่นดินผืนนี้ไว้ ซึ่งเป็นเป็นแผ่นดินเดียว ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมาประวัติศาสตร์เราเคยมีดินแดนที่กว้างใหญ่ แต่ด้วย อำนาจจากภายนอกและซึ่งนั้นเราก็เข้มแข็งไม่เพียงพอ แต่สิ่งสำคัญที่คนอาจจะลืมไปแล้วก็คือประเทศไทยสามารถจะรักษาความเป็นอิสระไว้ได้ ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใคร ด้วยพระสติปัญญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในรัชกาล ก่อนหน้านั้นมานะครับอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนต้องระลึกถึงยึดมั่นตรงนี้นั่นคือสถาบันพระมหากษัตริย์ ได้เริ่มต้นมาได้สร้าง คุณประโยชน์คุณูปการมากมายหลายๆมิติด้วยกัน ท่านทรงเริ่มต้นทุกอย่าง นะครับแล้วเราก็ไม่เคยมีความขัดแย้งกันมา ในชาติของเรามา จบถึงณการปัจจุบันที่ท่านก็ทรงรับสั่งหรือเป็นพระราโชบายหรือเป็นพระปฐม ที่ท่านได้กล่าวในครั้งแรก นะเมื่อขึ้นครองราชย์รัชกาลที่สิบก็คือสืบสาน รักษาต่อยอดสิ่งที่ทำกันมาแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ซึ่ง เป็น คำหรือความสำคัญเหล่านี้ทุกคนต้องนำมาขับเคลื่อนตัวเองขับเคลื่อนสังคมขับเคลื่อน ทุกสิ่งทุกอย่าง ไปด้วยกัน สืบสานรักษาต่อยอดทั้งตัวเองและทำให้คน
แล้ว
เขาต้องทำตามศาลว่านะ
ค่ะ แต่ว่ามีการประเมินกันว่าการเมืองหลังจากนี้อาจจะรุนแรงขึ้นทั้ง
ไม่ไม่รุนแรงหรอก ไม่รุนแรง
มั่นใจ
คุณคุณด้วยเปิดคุณประเมินคุณเองสิ
ไม่ค่ะหลายหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ
ไม่ไม่หรอกไม่หรอก ไม่หรอกไม่หรอกนะ ก็ศาลก็ส่งศาลก็วินิจฉัยมาอย่างนั้นนะนะจบก็จบเลยนะ
ในส่วนของก้าวไกลนะครับก็ออกมาประกาศที่จะสู้บอกว่าจะสู้กับอำมาตย์ นะครับและที่สำคัญก็คือว่าจะสู้กับคณะรัฐประหาร นะครับที่ผ่านมานะครับคำปราศัยนะของนักการเมืองที่บอกว่าจะสู้กับอำมาตย์มีการ โดนข้อหานะครับมาตราหนึ่งสองไปแล้วเนี่ยจำไม่ผิดเป็นคำปราศัยของจตุพรนะครับโดนมาตราหนึ่งสองคราวนี้ก็ยังมีการสู้กับอำมาตย์อีกคอยดูแล้วกันว่าจะเป็นอะไรขึ้น นะครับแต่ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น นะครับดรณัฐพรก็ยืนยันที่จะไปดำเนินการยุบพรรคนะก้าวไกลนะเพจต่างๆนะครับของก้าวไกลตามสาขาต่างๆก็พยายามโพสต์ข้อความบอกว่าถ้าสมมติมีการยุบขึ้นมา นะฮะก็จะเป็นการเผชิญหน้ากันนะฮะพิธาก็บอกว่านะฮะเป็นการเอาหันปากกระบอกปืนไปใส่เยาวชนเยาวชน นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือฝั่งเพื่อไทยก็ออกมาพูดกึ่งกึ่งกลางๆบอกว่าไม่ได้โต้แย้งศาลแต่กลับเป็นห่วงว่าจะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้น บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็บอกว่าไม่มีปัญหาความรุนแรงไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับหลังคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นขณะเดียวกันก็มีการ ไปโจมตีเล่นงานนะครับเว็บไซต์นะครับของศาลรัฐธรรมนูญนะครับโจมตีว่าเป็นศาลเตี้ยนะครับจนส่งผลทำให้ศาลได้รับความเสียหายแน่นอนต้องมีการไปแจ้งความดีดำเนินคดีในขณะที่ดร.ณัฐพรก็จะไปแจ้งความดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งสิบสามนะครับต่อแกนนำและแนวร่วมทั้งหมดที่ร่วมกันล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครองด้วย ในเชิงงานสังเคราะห์ ยื่นยุบพรรคก้าวไกลมีโอกาสไหมที่ก้าวไกลจะ ถูกยุบพรรค นะครับไปดูย้อนหลังฮะที่ผ่านมาก้าวไกลก่อนจะเป็นพรรคก้าวไกลคือพรรค อนาคตใหม่ นะครับอนาคตใหม่ ที่มี นะฮะธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับเป็นหัวหน้าพรรคนะฮะพอยุบเสร็จเรียบร้อยก็มาเป็นก้าวไกล นะครับก็มีพิธามาตอนนี้นะครับดร.ณัฐพรบอกว่ามีพยานหลักฐานคลิปเสียงเอกสารชัดเจน นะครับว่ามีพรรคการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องในการสนับสนุนม็อบเหล่านี้นั่นหมายความว่า ถ้าเกี่ยวข้องก็เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองเกี่ยวข้องกับนักการเมืองและที่สำคัญเกี่ยวข้องกับคดีอาญา นะครับการออกมาประกาศชนสู้ของก้าวไกล นะครับก็เป็นสิ่งที่ทำได้ นะครับแต่ผลทางกฎหมายน่าสนใจฮะในส่วนของคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับก็ยืนยันว่าตอนนี้จะนำคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญมาแล้วตั้งคณะกรรมการดำเนินการยุบพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้สูงนะครับอยู่ที่อะไรพยานและหลักฐานเพราะอะไรเพราะคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันไปทุกองค์กรนั่นหมายความว่าไม่ว่าศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาศาลแพ่งศาลอาญาจะต้องยึดบรรทัดฐานของศาลรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญรวมทั้งองค์กรอิสระคือคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับอัยการหรือศาลทั้งหมดทั้งระบบจะต้องยึด คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญแต่ สิ่งที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอด ตอนนี้มีการใช้ไซเบอร์ทำเปิดสงครามไซเบอร์ไปโจมตีศาลรัฐธรรมนูญ นะครับโจมตีเล่นงานใส่ร้าย นะครับศาลรัฐธรรมนูญว่าเป็นศาลเตี้ย จำได้ไหมฮะหุ้นส่วนผมเคยบอกไว้เครื่องมือที่เขาจะใช้ สิ่งที่เขาจะใช้เรียกว่า New Media ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น Twitter ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ก่อนหน้านี้ จำได้ไหมครับมีการโจมตีธนาคารของไทย ในทุกธนาคารมีการแฮกระบบ มีการโจมตีกระบวนการสาธารณสุขสังเกตไหมฮะ เป็นยุทธวิธีของกลุ่มคน กลุ่มเดียวกันนะครับเห็นไหมฮะพอเกิดเหตุการณ์เรื่องศาลปุ๊บมาเลยนะครับลักษณะเช่นนี้ กำลังเกิดขึ้น ผู้บงการ ผู้สนับสนุนจะรอดไหมงานนี้ผมเรียนหุ้นส่วนเลยนะ ยาก จับปล่อยจำได้ไหมฮะและสาวผู้บงการที่ผ่านมาจับปล่อยจับปล่อยจับปล่อย นะแล้วก็สาววงการตอนนี้กำลังเข้าสู่อะไรสาวผู้บงการนะครับผู้บงการรอบนี้ ถ้ามีการกระทำความผิดจริง นะครับและมีพยานหลักฐานเข้ามาเกี่ยวข้อง นั่นหมายความว่ามิใช่เฉพาะกรณีการยุบพรรคนะครับจะเกี่ยวข้องกับคดีอาญานะครับตามมาตราหนึ่งหนึ่งสาม นะครับโทษสูงสุดจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตเลยทีเดียว การเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีแปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะอยากเห็น
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสารสานเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นมัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่บุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน